สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชม 1 ธันวาคม ชวนจับตาดาวอังคารใกล้โลกที่สุด ห่างจากโลกมากถึง 81.5 ล้านกิโลเมตร หรือพูดง่ายๆก็คือ 81 ล้าน5แสนกิโลเมตรนั่นเอง เพื่อนๆลองนึกดูนะครับ โลกคือจุดหนึ่งจุดในจักรวาล ระยะทางแค่จากโลกของเราจุดหนึ่งจุด ยาวไปถึงดาวอังคารจุดหนึ่งจุด ยังใช้ระยะทางกว้างถึง 85 ล้านกิโลเมตร แค่ระยะทางจากดาวเนี่ย2จุดเนี่ยเพื่อนๆ 81.5 ล้านกิโลเมตร โลกคือจุดหนึ่งจุดนะครับ ไปถึงดาวอังคารอีกจุดหนึ่ง อีกจุดหนึ่งจุด 81.5 ล้านกิโลเมตร แล้วในกาแล็กซี่ของเรามีดาวเป็นจุดๆแบบโลกเนี่ย1ล้านดวง ล้านดวงครับเพื่อนๆ เพื่อนๆลองนึกดูว่ามันกว้างขนาดไหน เขาเรียกว่า1กาแล็กซี่ ดาวที่มาอยู่กันรวมกันเป็นกระจุกเนี่ย รวมกันเป็น1ล้านดวงเนี่ย เขาเรียกว่า1กาแล็กซี่ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่า แต่ละกาแล็กซี่ที่มันห่างกันเนี่ย โอ้โห มันไม่ใช่ว่ากาแล็กซี่ที่1กับกาแล็กซี่ที่2มันจะติดกันนะครับ กาแล็กซี่ห่างกับอีกกาแล็กซี่เนี่ย ต้องเอากาแล็กซี่มาเรียงต่อกัน 10 ถึง 20 กาแล็กซี่อ่ะ นั่นคือระยะห่างของกาแล็กซี่หนึ่งไปอีกกาแล็กซี่หนึ่ง หรือระยะห่างของดาวล้านดวงไปหาดาวอีกล้านดวง แล้วในบรรดากาแล็กซี่ทั้งหมดเนี่ยครับเพื่อนๆ มันมีทั้งหมดในเอกภพก็คือ 200,000 ล้านล้านกาแล็กซี่ 200,000 ล้านล้านกาแล็กซี่ รวมกันเป็น1ลูกโป่งบอลลูนเอกภพ แล้วนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าไอ้บอลลูนกลมๆเนี่ยใน1เอกภพเนี่ยมันมีมิติคู่ขนานอยู่ก็คือมีบอลลูนแบบเนี้ยเหมือนกับเราเลย คู่ขนานบอลลูนที่2 3 4มีเป็นล้านบอลลูนเลย แล้วก็ทำกิจกรรมพร้อมๆกัน ตื่นมาแปรงฟันอาบน้ำไปทำงานพร้อมกันเลย ทุกๆบอลลูนเพื่อนๆลองนึกดูว่ามันใหญ่ขนาดไหน เห็นไหมครับ แล้วระยะห่างที่มันห่างจากบอลลูนไปอีกบอลลูนน่ะ มันกว้างใหญ่ขนาดไหน เพื่อนๆลองนึกภาพนะ ดังนั้นผมถึงบอกไงครับว่า มนุษย์เราเนี่ยครับ เกิดมาไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานหาเงินอย่างเดียว เราลองคิดสิครับ มนุษย์เกิดมาคุณดูสัตว์สิ นกมันบิน มันก็ไปจิกใบไม้จิกหญ้ากิน จิกหนอนในดินแมลงกิน แล้วก็บินเล่น แล้วก็ไปจิกน้ำกิน แล้วก็บินเล่น แล้วก็หลับกลับบ้าน คนเราก็เหมือนกัน ถ้าเราออกไปก็เพื่อทำงาน แล้วก็หาเงินมาซื้อข้าว แต่ ถ้าคุณไม่อยากทำงาน คุณมีที่ดินแถวป่าแถวไร่ ปลูกต้นลำไยไว้ ปลูกต้นกล้วยไว้ ปลูกต้นมะม่วงไว้ ปลูกไว้ทุกต้นเลย คุณก็สามารถกินกล้วยแทนข้าวได้ คุณสามารถกินลำไยแทนของหวานได้ กินมังคุดกินน้อยหน่ากินทุกอย่าง แค่คุณมีสวนอยู่1ไร่อะแล้วคุณปลูกผลไม้ทุกชนิดอะ ง่ายๆเลย ถูกไหมครับ อีกไร่หนึ่งเอาไว้ปลูกต้นใหม่ ไร่หนึ่งเอาไว้ปลูกต้น ชุดแรก ต้นไหนตายคุณก็เตรียมปลูกต้นใหม่ทดแทน เช่น ลำไยตรงนี้มันต้นมันตาย เรายังมีไร่ที่2เพราะฉะนั้นคุณต้องปลูกห่างกันเตรียมไว้อะประมาณ5ปี ไร่นี้ปลูกเสร็จปั๊บอีก5ปีคุณต้องปลูกอีกไร่หนึ่งละถ้าต้นไม้ไร่แรกตายคุณก็กินผลไม้ฟรีในไร่ที่2ได้แล้วการเดินทางครับ ประเทศไทยมีรถไฟฟรีคุณจะเดินทางขึ้นรถไฟโบกี้ไหนก็ได้ ถ้าคุณมีกระเป๋าล้อลากสักใบหนึ่งพร้อมกับสเก็ตบอร์ดโรลเลอร์เบดหรือจักรยานคุณก็ พกกระเป๋าเสื้อผ้าปั่นจักรยานไปไหนก็ได้อาบน้ำฟรีก็อาบที่ปั๊มถูกไหมครับบางคนไปนอนวัด ดังนั้นผมถึงบอกครับ ถ้าคุณไปเที่ยวต่างจังหวัดคุณก็แค่เช่าห้องสักเดือนหนึ่งคุณก็นอนได้ทุกวันละแล้วคุณก็ได้ซื้อข้าวกินก็เหมือนเดิมทุกวันจ่ายค่าน้ำค่าไฟเหมือนเดิมทุกวันแต่คุณได้พักที่ใหม่ ถูกไหมเสียค่าที่พักเพิ่มแค่ 1,500 2,000 คุณก็ได้เที่ยวอีกจังหวัดทั้งเดือนอย่างมีความสุข10 เดือนได้เที่ยว10 จังหวัดอย่างเงี้ยครับ มนุษย์เราเกิดมาก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกเพราะถ้าคุณมีเงิน เท่ากับโลก1ใบ มีทองคำเท่ากับโลก1ใบหรือคุณมีเพชรเท่ากับโลก1ใบ มันแค่จุดเล็กๆในจักรวาลเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆมันเป็นจุดเล็กๆในจักรวาลเท่านั้นเองมันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเลย แล้วผมจะบอกว่า มนุษย์เราเกิดมาก็เพื่อสวดมนต์นะครับสะสมบุญตายไปดวงจิตวิญญาณจะได้นิพพานไม่ต้องเกิดมาอีก ไม่ต้องหิว ก็ไม่ต้องซื้อข้าวกินไม่ต้องเจ็บป่วย ก็ไม่ต้องซื้อยากินไม่ต้องไปหาหมอ เราจะไม่ร้อนเราจะไม่หนาว จิตเราจะมีแต่ความสุขดวงจิตคิดจะไปดวงจันทร์ไม่ถึง1วินาทีไปถึงดวงจันทร์แล้ว ดวงจิตคิดถึงภาพดาวอังคาร จิตเราไปถึงดาวอังคารแล้วไปถึงที่ภาพดาวอังคารแล้ว แต่ระยะทางเนี่ยครับถ้าเราเดินทางด้วยแสงเราต้องเดินทางหลายชั่วโมงกว่าจะไปถึงดวงจันทร์หรือดาวอังคาร เพราะระยะทางมันมากถึง81 ล้าน 5 แสนกิโลเมตรเลยทีเดียวเห็นไหมครับเพื่อนๆดังนั้น ถ้าทุกท่านสวดมนต์พระคาถาชินบัญชร สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ทุกท่านก็จะมีบุญสะสม มีบารมีสะสม แล้ว มาเข้าใจธรรมชาติ ว่า เรียนรู้ธรรมชาติศึกษาธรรมชาติไม่ใช่ว่าหาเงินอย่างเดียว ผมยกตัวอย่างนะมีคนสองคน คนหนึ่งทำงานทั้งวันเลย เช้าทำงานเย็นกลับบ้าน เช้าทำงานเย็นกลับบ้าน สะสมเงินได้ก้อนใหญ่ เอาเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่ แล้วก็ไปซื้อที่ดิน เช้ามาทำงานเสร็จกลับบ้าน ยืนดูบ้านยืนดูที่ดินทำอย่างนี้จนตายเลย คนคนนี้บ้านหลังใหญ่ คนคนนี้มีที่ดิน1ไร่2ไร่3ไร่ แต่ไม่เคยเห็นที่ดินที่อื่นเลย ดูแต่ที่ดินตัวเอง ดูแต่บ้านตัวเองแล้วก็ตายไป กับอีกคนหนึ่ง ทำงานหาเงินหนักเท่ากัน หาเงินได้เยอะเท่ากัน แต่เอาเงินไปเป็นค่าเดินทางค่าน้ำมัน ขับรถไปจอด ซื้อส้มตำมานั่งกินข้างทุ่งนา นั่งดู ทุ่งนาคนอื่น เราไม่ต้องมีโฉนดไง ถูกไหม คือไปนั่งดูทุ่งนาของคนที่ซื้อที่นา 3-4 ไร่ คนนั้นรวยเงินเดือนเท่ากันนะทำงานหนักเท่ากัน ซื้อที่ดิน4ไร่ ก็ยืนดูนาของตัวเอง จ้างชาวนามาปลูกข้าว แล้วก็ดูทุ่งนาสวยๆ อีกคนนึงเสียแค่ค่าน้ำมัน มายืนดูเหมือนกัน มายืนดูนา4ไร่ มายืนดูข้าว เขาดูวันเดียว แล้วเขาก็ไปดูนาอื่น เขาไปดูถนนเส้นอื่น ไปดูจังหวัดอื่น ไปดูทุกจังหวัดในประเทศไทย แล้วเขาก็เห็น ทุ่งนาเป็นพันๆแห่ง เขาใช้เงินค่าน้ำมันเนี่ยเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วโลก เพื่อ ไปรู้ข้อเท็จจริงว่า ความสวยงามของธรรมชาติมันมีเยอะขนาดไหน ไปน้ำตกทุกที่ ไปธรรมชาติทุกที่ ไปตลาดคลองถมถนนคนเดินทุกที่ ไปเที่ยวในเมืองทุกที่ เพราะฉะนั้นประสบการณ์ของสองคนเนี่ย คนด้านซ้ายเห็นภาพซ้ำๆ บ้านซ้ำๆ ที่ดินซ้ำๆ เดิมๆ 10-20 ปี แต่คนด้านขวาเนี่ยไปดูมาแล้ว 77 จังหวัดทั่วประเทศไทย แล้วสองคนก็ตายพร้อมกัน คนหนึ่งเห็นแค่บ้านกับที่ดิน4ไร่ ทำงานทั้งวัน เช้าทำงานเย็นกลับบ้าน อีกคนหนึ่ง ทำงานหนักเท่ากันเงินเท่ากัน แต่เห็นทั่วประเทศไทย 77 จังหวัดทุกซอย คุณว่าใครมีความสุขกว่ากัน ตายไปก็เอาเงินไปไม่ได้เหมือนกัน ถูกไหมครับ คนหนึ่ง ตื่นมาดูบ้านหลังใหญ่ดูแล้วดูอีกมายืนหน้าบ้านดูบ้านตัวเอง อีกคนหนึ่งไปเที่ยวห้างเซ็นทรัลพันกว่าล้าน ไปเที่ยวเซ็นทรัลห้างที่2 พันกว่าล้าน ไปโรบินสันห้างที่2 พันล้าน ไปโรบินสันห้างที่2 พันล้าน ไปดู4ห้าง 4,000 ล้านแล้ว บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องหาเงินเยอะ เพื่อ จะได้ครอบครองสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ เพราะเรายืนดูสิ่งที่ยิ่งใหญ่ บางทีเจ้าของที่ยืนข้างๆเรา เขาก็ยืนดูกับเราเหมือนกัน เราก็ยืนดูแล้วก็เห็นเหมือนกัน บางคนนึกไม่ออกว่า เอ๊ะ มันจะเทียบกันได้ยังไงอะผมก็ลองนึกดูว่า ผู้หญิงคนนี้ถ้าไม่ได้เป็นเมียเรา แล้วมันเป็นเมียของคนที่มันยืนซ้ายมือของเราอะแล้วเมียมันแก้ผ้าน่ะ เขาเห็นเมียเขาแก้ผ้าเลยไหม ไม่ใส่อะไรสักชิ้นอะเดินประกวดนูดเมียของเขาไม่ใส่อะไรสักชิ้นเลย อันนี้ก็ไม่ใช่เมียเรา แต่เราเห็นหมดเลย มันคือระดับความสุขมันก็พอๆกันเลยไง มันก็แค่ไม่ได้นอนด้วยแค่นั้นเอง ถูกไหม ถูกก็ป่ะ นั่นแหละ ผมถึงบอกว่า การที่เราได้เดินห้างเซ็นทรัล เราเหยียบพื้นหินอ่อนหรูๆ เข้าห้องน้ำหรูๆ ตากแอร์เย็นๆ ไปดูกระจกร้านเสื้อผ้าหรูๆ ไปดูตู้เพชรหรูๆ ร้านทองหรูๆ โอ้ย คุณเอ้ย พันกว่าล้านไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับ มนุษย์เราเกิดมานะครับ ไม่ได้เพื่อทำงานหาเงินแล้วซื้อของหลักล้าน 2 ล้าน 3 ล้าน 5 ล้าน 10 ล้าน ทั้งชีวิตทำงานแทบตายได้แค่10 ล้าน อีกคนไม่ทำงานหาอะไรเลย ถูกไหม ไม่ต้องทำงานเยอะมากมายอะไรเลย ไปเดินเที่ยวห้างพันล้านจบ ไอ้นี่ทำงานทั้งชีวิต ตายไปยังได้แค่15 ล้าน อย่างเงี้ย คุณนึกไหม นึกภาพออกไหม ความสุขมันอยู่ที่สมอง อยู่ที่ความคิด มันอยู่ที่สมอง อยู่ที่การคิดได้ ไอน์สไตน์บอกว่า จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ ความรู้มันมีขีดจำกัด มันเป็นกบในกะลา แต่จินตนาการจะพาไปสู่วิทยาการที่ก้าวหน้า คือความฉลาดทาง EQ ความฉลาดทางอารมณ์ ถูกไหม เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นหลายๆคนที่เคยรวยมาก่อน และพอจนปั๊บรับไม่ได้ บ้านกูไม่มีแล้ว รถกูไม่มีแล้ว ไม่เคยมีทรัพย์สินต่างๆเหล่านั้น เขาไม่ได้ยึดติดกับธรรมชาติ เขายึดติดกับวัตถุ เขาก็เลยฆ่าตัวตายท้อแท้ แต่อีกคนนึงที่ยึดติดกับธรรมชาติ กูเกิดมาบ้านกูก็ไม่ได้หลังใหญ่ ธรรมชาติเนี่ยยิ่งใหญ่สุด ภูเขาน้ำตกแม่น้ำสวยงาม เห็นไหม แต่เขาก็ไม่เครียด เขาก็ไม่คิดฆ่าตัวตาย เพราะมันทำไมอ่ะ บ้านคุณมันหลังใหญ่มากเหรอ 10-20 ล้าน ที่ดินคุณใหญ่มากเหรอ ซื้อมา 10-20 ล้าน มันก็ยังอยู่ติดบนพื้นโลกอยู่ มันแค่เป็นส่วนหนึ่งของเปลือกโลก โลกก็คือจุดเล็กๆ โลก1จุดห่างจากดาวอังคารอีก1จุด 81,500,000 กิโลเมตร ลองนึกดูว่าที่ดินมันต้องกว้างกี่ไร่อะ มันถึงจะไปถึงจากโลกไปดาวอังคารอะ เพราะฉะนั้นการที่คุณมายึดติดหวงที่ก็เหมือนคุณเป็นปวกอะที่มันแบบ มันหวงถิ่นมันอะปวกอะ แล้วเวลาคุณยืนดูรังปวก คุณเห็นตึกที่ปวกมันสร้างมันยิ่งใหญ่ไหม มันก็แค่ปลวก เทพเวลาเขามองเรามาเขาก็มองเห็นตึกใหญ่ๆเป็นพวกปวกอะ เป็นพวกปวกเกิดมาแล้วก็สร้างรังปวกคุณเข้าใจไหมแต่บางทีคุณไม่จำเป็นต้องเป็นปวก คุณเป็นนกกระจิบ ถูกไหม ที่บินท่องเที่ยวไปทั่วโลกได้เลย คุณเป็นนกอินทรีคุณก็บินท่องเที่ยวไปทั่วโลกได้คุณไม่ต้องมีรังใหญ่เป็นร้อยชั้นพันชั้นแบบปวกก็ได้ถูกไหม อ้าวโอเคนะครับ ขอบคุณครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วนะครับ